เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสไตล์โคกหนองนาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีเลยครับโปร่งโล่งสบายมีพื้นที่เหลือครับ จัดสรรปันส่วนสไตล์โคกหนองนาไว้แล้วนะครับ มีการขุดคลองไส้ไก่ขุดคลองน้ำสระน้ำปลูกต้นไม้จัดพื้นที่ทำสวนเรียบร้อยครับ มีเพื่อนบ้านครับ แต่ไม่แออัดครับอยู่แบบกระจายกระจายกันโปร่งโล่งสบาย พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ ตามรูปนี้ครับ ปรับภูมิทัศน์ไว้ให้เรียบร้อย ตัวบ้านก็สภาพดีครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย รีโนเวทบ้านสวนให้เรียบร้อยครับ เหมาะทำการเกษตรในน้ำมีบ่อ ในบ่อมีน้ำครับ มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปี เนื้อที่ถึง สอง ไร่โฉนดครุฑแดงครับ แปลงนี้ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง อยู่ในชุมชนครับ น้ำไฟพร้อมใช้งานได้เลย รีโนเวทให้พร้อมอยู่ครับ สวยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยทำเลดี ราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยครับ ตั้งแต่พื้นยันฝ้าครับ ยันหลังคา หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ พร้อมเข้าอยู่ครับ ประตูบานคู่ แบบสวยหรูดูแพงครับ พิกัดแปลงนี้ครับอยู่หนองหญ้าไซครับ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กับโรงพยาบาล ใกล้อำเภอ ใกล้ตลาดในรัศมี ห้าจุดห้า กิโลครับ ใกล้กับวัดแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ถนนเส้น สามสามสาม สิบ กิโล เส้น สามสามหกห้า สองจุดห้า กิโล เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ ท่านใดสนใจนัดดูที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขาย ขออภัยนะครับ ท่านใดสนใจนัดดูที่ดินสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน สอง ไร่ โฉนดครุฑแดง คุ้มๆครับ รีโนเวทบ้านให้ใหม่ด้วยครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ